ไปนะคะอ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบหรือสองรอบคะคุณตุล อีกสามรอบเลยอ่ะหนึ่งสองสาม แมงมุมขยุ้มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้น มีใครผิดคนสุดท้ายอีกคะ คนที่ผิดคนสุดท้ายก็จะออกไปก่อน รอบสุดท้ายแล้ว ดูซิจะเหลือกี่คนหนึ่งสองสามแมงมุมขยุ้มหลังคา แมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้น อีกรอบไหมคะ อีกรอบไหมหา the winner ผู้หญิงมี the winner หรือยังคะ winner ทั้งหมดเลย โอเค ปิดพร้อมกันหมดหนึ่งสองสามแมงมุมขยุ้มหลังคา แมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้น มี the winner ไหมคะคุณตุล winner ทุกคนสามคนอ่ะปรบมือให้น้องๆห้อง Hummingbird นะคะ